ดวงรายเดือนตามปีนักษัตร ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนเกิดปีมะเมีย การงาน ปัญหาที่เป็นมานานในงาน คุณยังคงต้องหาทางแก้ไขต่อไป คนที่ทำธุรกิจ งานประจำ จะมีคู่แข่งมากในช่วงนี้ คุณยังไม่มีเกณฑ์โยกย้าย เปลี่ยนงาน ความอึดและอดทนเท่านั้น คือคำตอบของสถานการณ์ในเดือนนี้ การเงิน รายจ่ายของคุณยังเยอะกว่ารายรับ ระหว่างการใช้เงินจะหมุนเงินไม่ทัน ให้ประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนตัวขึ้นอีกนิดนะคะ ความรัก คนมีคู่ ปัญหาส่วนตัวของตัวเอง ก็ให้จบที่ตัวเอง อย่าใส่อารมณ์ไม่ดีกับคนรัก จะทะเลาะกันเปล่าๆ คนโสดยังไม่เจอใครที่จริงใจและจริงจังกับคุณนัก สุขภาพ ให้คุณปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต เวลาการนอนการกิน อาหารที่รับประทาน คุณก็จะสุขภาพแข็งแรงขึ้นค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะเมียในเดือนนี้ ให้สักการะพระปางนาคปลก ปล่อยปลาสิบหกตัว คนเกิดปีมะแม การงาน ช่วงนี้คุณต้องดิ้นรนในการหาทางออกในงาน แก้ปัญหาต่างๆ สิ่งที่คิดไว้จะยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย การเงิน รายจ่ายจะมากกว่ารายรับ หนี้ที่ต้องแบกภาระ การเงินก็ยังไม่คล่องมือนัก และอย่าให้ใครหยิบยืมเงินค่ะ ความรัก คนมีคู่ ระหว่างการทะเลาะกับคู่ของคุณ ให้ใช้สติในการสื่อสารพูดคุย คนโสดยังไม่มีเกณฑ์เจอเนื้อคู่ ถ้ามีก็จะนำพาปัญหามาให้ ระหว่างเจอคนที่มีเจ้าของแล้ว สุขภาพ งดการเดินทาง การเดินทางนั้นจะมีปัญหาและอุปสรรค ไม่ประสบความสำเร็จดีนัก เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะแมในเดือนนี้ ให้ถวายดอกไม้ลอยน้ำต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปลูกไม้เลื้อยสีขาว คนเกิดปีวอก การงาน อย่ามีปากเสียงกับผู้ใหญ่ หากติดขัดในงานให้กลับมาตรวจเช็คที่ตัวเอง ว่าเคยเล่าข้อมูลส่วนตัว หรือพูดถึงบุคคลที่สามให้ใครฟังหรือไม่ ถ้าใช่ ให้เลิกทำ เพราะเป็นชนวนของปัญหาทั้งหมด การเงิน คนใกล้ชิด หุ้นส่วน จะนำความเดือดร้อนเรื่องเงินมาให้ คุณไม่ควรค้ำประกันให้ใครในช่วงนี้ ความรัก คนมีคู่ อย่ามีปากเสียงกันในช่วงนี้นะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์เสียหาย คนโสด โสดอยู่ จะยังไม่เจอเนื้อคู่ ให้รออีกสักพักนะคะ สุขภาพ ที่เจ็บป่วยมาก่อนหน้านี้ ยังคงต้องฮึดสู้ต่อไปอีกระยะ อาการของคุณยังไม่บรรเทา ให้อดทนอีกนิดนึงค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีวอกในเดือนนี้ ให้สักการะพระโพธิสัตว์ พระแม่กวนอิม เทพผู้หญิงต่างๆ ปล่อยปลาเจ็ดตัว คนเกิดปีระกา การงาน คุณยังไม่มีเกณฑ์ได้โยกย้าย เลื่อนขั้น หรือเปลี่ยนตำแหน่งงานในช่วงนี้ ธุรกิจเกี่ยวกับผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ ต่างประเทศ งานออนไลน์ จะยังไม่เห็นผลกำไร ไม่ก้าวหน้าตามที่คุณคาดหวัง การเงิน การใช้จ่ายยังไม่คล่องมือ รายจ่ายจะเยอะกว่าปกติ คุณควรงดซื้อของที่ไม่จำเป็น ความรัก คนมีคู่ ความรักยังทรงๆ อาจมีทะเลาะกันเพราะผู้ใหญ่ ให้ปรับความเข้าใจกันให้ดี คนโสดยังไม่มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจในช่วงนี้ ระวังคนเข้ามาหลอกใช้ สุขภาพ ให้ระวังสุขภาพเกี่ยวกับช่องปากและฟัน นำพาให้เกิดค่าใช้จ่ายสูง ควรเลือกใช้แปรงสีฟันให้เหมาะสม พบทันตแพทย์ ตรวจเช็คสักหน่อยก็จะดีค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีระกาในเดือนนี้ ปฏิบัติธรรมเข้มข้น ปิดวาจา เจ็ดถึงสิบ วัน จะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นค่ะ คนเกิดปีจอ การงาน งานที่คุณลงมือทำมาแล้วจะบรรลุเป้าหมายสมดังใจ แถมผู้คนก็จะให้ความนับหน้าถือตาเชื่อถือคุณมากขึ้นจากผลงานเหล่านั้นอีกด้วย การเงิน คุณมีเกณฑ์ได้โชคฟลุกๆ การเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆ สุดๆ รายได้จะมาจากทั้งการงานและการเสี่ยงดวงในช่วงนี้ ความรัก คนมีคู่ ความรักกำลังผลิดอกออกผล คบกันมานานแล้ว สร้างตัวได้แต่งงานกันปีนี้ก็จะร่ำรวย คนโสด สละโสดเสียที รอมานานแล้ว มีเกณฑ์ที่คุณจะเจอคนสายเปย์ ไฮโซ คนระดับที่คุณไม่คิดว่าจะเอื้อมถึงเข้ามาชอบ สุขภาพ สุขภาพของคุณดีอย่างน่าอัศจรรย์ ที่เจ็บป่วยก็จะหายดีค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีจอในเดือนนี้ ให้ย้ายที่อยู่ ย้ายที่นอน หรือทำศัลยกรรมค่ะ คนเกิดปีกุน การงาน ผลงานของคุณจะเข้าตากรรมการ ถูกใจผู้ใหญ่ เตรียมเลื่อนขั้นได้เลย คนทำธุรกิจ เล่นหุ้น มีหุ้นส่วน ดวงจะเฮงสุดๆในช่วงนี้ อย่ารอช้านะคะ ให้เร่งขยายงานด่วนเลยค่ะ การเงิน รายได้จะมาจากที่คุณไปร่วมแจม ลงทุนกับคนอื่น ฉะนั้นช่วงนี้ดูธุรกิจที่น่าสนใจและตัดสินใจลงทุนได้เลยนะคะ คนที่คิดจะออกรถใหม่ก็จัดไปจะเฮงเฮงปังปังค่ะ ความรัก คนมีคู่มีเกณฑ์จะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วความสัมพันธ์ก็จะแน่นแฟ้นขึ้น คนโสด คนใกล้ชิด อยากขอจากเพื่อน เลื่อนเป็นแฟน แอบชอบคุณมานานแล้ว แต่ไม่กล้าเผยใจสักที สุขภาพ สุขภาพของชาวปีกุนนั้น ถือว่าดีไม่มีปัญหามากวนใจค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีกุนในเดือนนี้ ให้มันทำบุญทำทานให้มากขึ้น และปล่อยสัตว์บ้างก็จะดีนะคะ